พลิกหม้อนิดเดียวยกเลย
วันที่เจ็ด วันที่เจ็ด เมษา ห้าเจ็ด
แล้วมึงนะเอ็เราเดียว
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
เอา
<laughs> เอาไปไปไปหงายไอ้เก้งออกไปเร็วเร็วกระโดดลงไปเร็ว
อะไรวะ อะไรวะ
เร็ว เออ
หายเหรอ
เออจับขึ้นตั้งให้ดีเลยลูกวิ่งเลย
โอ้โดย อะไรวะ
ฉลองฉลอง เหี้ยไม่เข้ามือใช่ไหม
อะไรวะ มันคว่ำได้ยังไงอ่ะ
เหี้ยนี่ก็ยกง่ายเหลือเกิน
อ่า
เป็นลาวเบอร์
ไอ้ไทยมันทำอะไรของมันวะ กูว่าไม่ใช่แล้ว โอ้แม่งเซ็งเลยอย่างนั้น
กูว่าเกียร์กลาง
ไม่กูว่าไอ้นั่นแหละข้างหลังนั่นแหละ
อยู่ข้างหลังมึงเปลี่ยนแล้วเบอร์
มันไม่เปลี่ยนทีมเอาของข้างหน้ามาใส่ เซ็งเลยอืม ยกไม่ได้ ยกละเป็น
มึงโทรไปถามมันดิถามมันอยู่ไหน
ทำไมจะให้เข้ามาฟังเหรอ
เออให้เข้ามาดูเองเลย
แล้วมันจะมาไหม
ก็ถ้ามันอยู่ข้างนอกมันก็แวะมาเลย
กูว่าไม่ใช่อ่ะกูว่าเป็นที่นั่นแหละเดือยหมูบายสีอะไรแหละมันต้องรื้อมาแกะเอง หรือไม่ก็ต้องชิม เราไม่รู้ว่ามันทำยังไงเราไม่ได้เป็นคนแกะไง พอเราไม่ได้แกะเราไม่รู้เลยว่ามันแกะอะไรเนี่ย